บายดี bye. ทุกๆคนมาพบกับซองยูทูบของอเ,เอม,ม,ม,เมเลี่คือเก่าเนาะเมื่อนี้เมลี่กะมาค้นเข่ามาไหวอยู่บอนเหล่าคือเก่าเนาะเมื่อนี้หลังจากที่เมลี่ค่ะก็มาแต่ถ่ายลิปอยู่ที่เซโนกับน้องปั๊มมี่เพิ่นเนาะมาเลยก็มาพอแต่มาหดเรือนเมลี่กะกินเขา่ากินน้ำเลยก็มามาค้นเขา่า สวยพอ่อสวยแม่แล้วก็ไอ้เนาะมือนีทุกคนอ้เหมือ่อยแบบบม่ได้ผักเลยทุกคนเอ้ยมือเศร้านี่ก็ไปแต่เศร้าไปถ่ายคลิปกับน้องปามหมี่เผิ่นเนาะมาถ่ายคลิปมาแต่ถ่ายคลิปกับบ่ายโมงบ่ายโมงสองโมงหละตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงเนาะทุกคนมาแล้วก็สิถ่ายคลิปเก็บเขา่าคนเขา่ามาไหวอยู่เฮาพร้อมสิเตรียมปั่นเนาะ เอฟซีทุกคนได้เบิง่งทำกันโอะไรอย่าห่างไปคนยใส่ปิดหนา้าปิดตาก่อนอย่าหนาดำเหนื่อยกินแวนวเยนเ็นๆด้วยเนาะกาแฟนมจากถงุงปิดหน้าก่อนทุกคนเลยชิว่าคือโจรกว่าด้วยแบบนี้ ได้ลายเติบแล้วทุกคนเมลี Mary, ima, ่ถักกิิมาเปิดคลิปห้เอฟซีทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่าเมลี่โทรศัพท์เมลี่มดแบตก็เลยสากปะไหวเนาะตอนหนีก็ได้แบตประมาณเจ8 0แล้วเนาะทุกคนก็เลยมาเปิดลิปถ่ายขิปห้เอฟซีทุกคนได้เบิ่งจริงเมลี่มาคนเขาได้ลายห้แล้วทุกคนเอ้ยฮักกิิมาอันถ่ายลิปโอ้หมาหน่อยเหิือนก็นดือด้อ,อแดดเลยทุกคนเอ้ยโอ้ ดื้อ,อทุกคนเออมันคบเจ็บเลยดำแดงเอ้ยไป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 พอล้วะะ,อะโอ้ยทุกคนปนด,ออไไดื้อรีด้อือโอ้ยไม่เรียนไปเนคนเข่าก็ทุกคนเลยนั่งอยู่ล่ะ่น,นกระยอเฮาเนาะ ไปทุกคนแดดอลีทุกคนเอ้ยเมื่อกี้นี่หนังพักน้อยหนึ่งมาเปิดคลิปทุกคนและบันนี่สิตั้งกล่องไทยเอฟซี FC ทุกคนเดบิ่งเนาะบันนี่ก็อ้ายคงไม่รี่เนาะพี่ชายของไม่รีเอง ที่ชายคนที่สี่มีย้ยไอ้น้องกันหาคนเนาะคุ้ที่หารวมกับเมลี่อันนั้นับพอกัแม่อนอเดี๋ยวเมลี่หาบ่อนตั้งกอกคนเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ามีใครจับกล้องให้นะ แลว้วเนาะมือนี่เมื่อวานนี้คูดกบแลวกบเหี่ยตัวหนึ่งทุกคนเลยที่จริงไม่ได้3าบโตแล้วอ๋อผูกปะตัวทุกคนเกี้ยงเกลี้ยงนะอ่าตเมลี่สิไปเอาเสียมก่อนเนาะทุกคนมาคูดลงเบิง่งจังหน่อยก่อนทุกคนเมลี่อันพ้นเข่าก่อนแล้วชิมาคุดเนาะ แดดตั้งกล่องกว่าทุกคนเอ้ยมีใครจับกล่องอยัง เอริแดดอรทุกคนเอยเมื่อกี้นี่เฮาเก็บเผาไปมดแล้วเนาะทุกคนเก็บไปมดถงกห่แล้วเนาะแล้วบัณนี่เมลี่กะทีมาเบิ่งหูกบที่ว่าแม่ของเมลี่เพื่ทนเนาะมาขุดเบิ่งวาซิมีบอกหูนะกิ้งเกี่ยงทุกคนเลยหูกบนะบูบูวามันซิมีเป็นเบ่ามันซื่อบอกยันเป็นเบ่ากบซื่อนะ เมื่อวานี้เมลี่ขุดได้ประมาณสามโตทุกคนเอยเกี่ยวเข่านำแล้วขุดไปนำมาบันนีพัดฟ้าใ้หนุกูมันบนดดองไปเนาะฮักคาแล้วแต่ะบดดองไปอีกดองไปได้นะทุกคนก็เลยเหี here. Here. Here, here, no. ่ยเหี่ยเนาะเมื่อวานนี้มทุกคนเป็นตามีอยู่ปเพาะเหม็นผู้เป่าไปจักอันนี้ ตัวหูเกี้งเกี้ยงทุกคนเลยดวบ่บ่มีนะทุกคน,น,กค,นคุดลงไปแล้วบ่มีเป็นหูเป่า,ปห,ปาห,หูนะคนมันเกี้ยงทุกคนเลย สรุปแล้วบะมีเนาะขุดไปแล้ล่ะไปบะมีคุดกบกัมือนี่บ่ได้กบมือว่านี่เลยคู้นะจิงเกี่ยงทุกคนเลยมาคนเขาลงแต่รถไทยกอนนอทุกคนเลยอ้าวขาโมหเลอ่ะเห,ห,หนื่อย No. Wow. เชี่ยกูเบิ่งหื่นหลานชายตรงเรียนดื้อตีกันวะมาแล้วมาพ้องมามา้องไปเทอาทุกคนะดื้อคนละด้กทุกคนเลยคือมัน อุ้มๆเลยก็ปลายลงแล้วกดมาโลดหน่วยว่างบุกทีหน่วยดินทางตะเกาหล์มเท้าไปในมันตั้มโโ้ มะเล็รอทุก้ยนุก้อมล้่งคอยวางไสิาทุกคนลังกาที่คนเขาแล้วแล้วเนาะโอ้ลานชายหาก็มาตรงเฮียนมาเฮ้าเออไปองเฮียนกันดื้อทุกคนเลยดื้อหยอกกันเลยกัน ตาโคตรแล้วก็ดื้อทุกคนเลยมามาพ้องไม่เถ่าไม่ใหญ่ดือ้อสัตว์คุมตาตาจะเหนาตีเนาะทุกคนเด็กหน่อยมันดือ้อบอกได้ว่ายังดอกแต่ว่าตาโคตรแล้วก็ดื้อวแล้วก็ด,ด,ดื้อมัสบายดีเอฟซีใช่ไหมสบายดีสบายดีเอ็ดงามๆสบายดี โอ้ยทุกคนกัดโตหักดื้อโอ้ยทุกคนเลยเด็กน้อยเนาะหยอกกันติดใจกันเป็นธรรมดาเด็กน้อยต่างคนละก็ดื้อหยอกกันแล้วก็ตีกันทุกคนใครก็คือกันแหละต่วนยังหน่อยกันเลยถึงเรื่องเรียนมาตอนแรงเลยทุกคน อ๋อด้ำเออเธอกิน่งน้ำแดงน่ะกินน้ำเบปโป้ยอ้อลมเย็นดีทุกคนเลยเสื้อสะจอกนะจอกมะด่มสื่อน้ำกรดมาใส่คนน้ำเลือดคนเขาแล้วเป็นโตโตเฮาเกี่ยว คนมืดแล้วเนาะทุกคนมีแต่ไปถ่ายเกี่ยวเขาดออีก,นอกเนาะแบบนี้เขาง,งันเขาง,งันน้อแม่เออเขาดอเขาดอ,องงนี่เป็นเขางันหวานเลยทุกคนเ่ะหนัหนหนงลงนังลงถ่ายคลิปช <c oughs> ื่นเลยเนาะอ่ะขล่าชื่นเลยเนาะ สื่อเจ้าสื่ออะไรฮะน็อตนี่ <Not me. S 1> สื่อ need, น็ <Not me. S 1> อตนี่ทุกคนปีอะไรปีปลายบูชาอายุก็ปีปลายทุกคนฮาปีปลายบอหาปีปลายทุกคนสนะื่อคารมมน์น็อดน,นี่เขาเงี์เงนแล้วทุกคนองค์เงินประธมันน้องขมแห็นี่แหละเป็นดังไรขึ้นปหนึ่งแล้วบาาูชาบอกฮะปหนึ่งเลยขึ้นปหนึ่งเลย งเียนอ่านเป็นระบบตกอกไก่ขอไข่นะยังยังยังทุกคนโอ้มันก็ได้โอ้โอสำนนีค่ะเอาแล้วกูพักพักอ่านแลไวก็อ่านเอออ่านเนานนะอ่านจื่อยู่บอ่ตกอกไก่นะ อ,อมาหน่อยกันคนหมักโจ๊บไปรงเรียนทุกคนหักกสิเด้เขาเนาะปอหนึ่งทุกคนเลยบ่ได้เอาไปข่าอยู่รงเรียนแบบโรงเรียนเ,ล,ยเลี่ยงเด็ก,ดกทุกคนเลยเพราะว่ามันกับขาใช้จ่ายเนี่ยกับการเดินทางเน่เนาะมันบ่มีไคไปหักไปส่งเพื่อนนั่นแหละเพราะว่ามันไกล เอาไปเข่ายุงเพียนเลี่ยงเด็กแบบอดุบาลแบบมีแบบแบบมันมันดีมันดีกว่าแบบว่าเออแบบตอนแรกเลยจะไปหับเพิ่นบัดเดียวเนาะแบบนั้นนะมันบัดบ่มีไผ่สีไปส่งไปหับไปส่งเพิ่นแต่ละมือแต่ละมือตอนเ้ากับไปส่งตอนแรงแรงสีฮามูกับไปหับเอาเพิ่นเนาะมันกับบ,บมีเนาะเพราะว่า ส่วนนี้มันก็ช่วงเกี่ยวเขาทุกคนมันก็ยากเบียดเนาะเกี่ยวเขาแล้วก็จักหน่อยก็บัดเดือน11 12ก็สิได้อันตัดอ้อยอีกทุกคนเอ้ยตัดอ้อยปลูกอ้อยอีกแล้วเดี๋ยวนี้เขากำลังเริ่มปลูกอ้อยแล้วทุกคนเอ้ยไปแล้วก็มันก็ยากเบียกว่าแล้วก็ทุกคนเอ้ยิเหตุจงใดเนาะ ออ้เมลี่เพิ่งกสิไปเห็ดเวียยแล้วคนกัสิลงไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้วนอกทุกคนประมาณเกี่ยวเขาแล้วเนาอกทุกคนเมลี่ก็คือเห็นนี่แหละอยากเวียกเพื่อนเวียกซานมันลายสิ่งหลายอย่างเนาะสิไปหันไปนี่มันก็ยากจะพาก็เฮ็ดคลิปอีกแน่ต้ยมาเนาะเอานัดไปไปเลยลานทรายเพิ่นไปแหละจะไปใส่หละไปแล้ว มาหน่อยกันน่ะมาอันอัน FC ก่อนอุ้าหน่อยกันล, <c oughs> ลูกทรายอันไอ่เข่าเลยอันนี้ทุกคนเลยลูกทรายพูดที่ว่าออกคลิปมันกินสมเออเออกินสมนำกันเมื่อนั้นเลยทุกคนคือกันบ่ทุกคนเลยคือกันได้ ลูกชายของไอริสอเกินเนาะแม่บอลนัดสื่อสื่อเกิน,น,กน,น,น,น <laughs> เนาะเอออุ้ยหมาครบกับมาโอ้เหนื่อยเลยทุกคน ำหรับคลิปนี้เข้ากันจิบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากถ้าถ้าหมักกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทู e ของเมลี่แนเดอร์เพื่อเป็นกำลังใจเหตุคลิปต่อๆไปเนาะทุกๆคนบ๊ายบาย